เปิดเปิดเลย อันนี้คือหลินจะบอกว่าขนมเม็กซิกันอะรสมันรสมันแบบรสเผ็ดอะรสจัดมากนะคะ แต่ว่าเม็กซิกันเขาก็ยังเพิ่ม ซอสเข้าไปอีกนะทุกคน นี่คือขนมเผ็ดมากนะทุกคน อันนี้รสอะไรเนี่ย ranchero ไม่รู้เหมือนกัน ranchero คือรสอะไร เฮ้ย อืมกินซอสเยอะมาก เปรี้ยวเถอะ ลิ้นโลกะ Hola สวัสดีค่ะ พบกับหลินในช่องหลินโลก้านะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนหลินก็จะมากินขนมนะคะ เป็นการกินขนมในสไตล์เม็กซิกันนั่นเองนะคะ คือหลินอยู่เม็กซิโกใช่ป่ะหลินก็เห็นเขากินขนม ซึ่งมันก็นะ มันก็จะต่างจากบ้านเรานะหลินก็เลยจะมากินขนมให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเม็กซิกันเขากินขนมยังไงนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่คือขนมนะ ก็ขนมขบเคี้ยวทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าพิเศษก็คือเขาใส่ซอสนะคะ เป็นซอสพริกเผ็ดมากนะคะ ก็เดี๋ยวหลินจะมากินให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้ เปิดเปิดเลย อันนี้คือหลินจะบอกว่าขนมเม็กซิกันอะรสมันรสมันแบบรสเผ็ดอะรสจัดมากนะคะ แต่ว่าเม็กซิกันเขาก็ยังเพิ่ม ซอสเข้าไปอีกนะทุกคน นี่คือขนมเผ็ดมากนะทุกคน อันนี้รสอะไรเนี่ย ranchero ไม่รู้เหมือนกัน ranchero คือรสอะไรอะไม่รู้ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวลินสมมติเขาเม็กซิกันใช่ไหมเขาซื้อขนมมา แล้วเขาก็เปิดถุงออกมานะคะ อย่างนี้นะ แล้วนี่นะคะเขาจะใส่ซอสนี่ลงไปนะทุกคน อันนี้เป็นซอสวาเลนติน่าเป็นซอสยอดฮิตของเม็กซิโกเลยนะคะ เป็น salsa picante ก็คือซอสเผ็ดนะคะ เผ็ดมากทุกคน ตอนแรกลินมาลินกินไม่เป็นนะคะลินไม่ชอบกินไม่เป็น แต่ว่าตอนนี้นะคะ ใส่กับทุกอย่างอย่างนี้เลย นี่นะคะเขาเขาใส่เปิดถุงมาแล้วใช่ไหมเขาก็ใส่นี่นะคะ ซอสนี่ลงไปนะทุกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบเก้าสิบนี่ สิบหยดนะคะสิบ แล้วก็เขย่า ใส่ลงไปทุกคน วิว อือ อือ เฉพาะตัวขนมก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะ เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดอ่ะ ซอสอะทุกคน เผ็ดมากแล้วก็เปรี้ยวอ่ะ อือหือ เอาไปได้ไงเนี่ย ลิมอน อันนี้ก็รสมะนาว แล้วก็รสเกลือนะคะ เปรี้ยวอีก ใส่ ซอสวาเลนติน่านะคะ ลงไป เขย่า มันไม่ไปอ่ะ เฮ้ย เปรี้ยวปิ๊ด เปรี้ยวมาก ลินมาอยู่ที่นี่นะคะ วันนั้นเพื่อนลิน แรกๆเลยที่ลินมาอยู่ เพื่อนลินเขาซื้อขนมมา ถามว่ากินไหมลินบอกกิน คือรสอะ ขนมมันก็มันคือรสมันจัดอยู่แล้ว คือมีแต่รสมะนาวรสพริกรสอะไรรสชีสอะไรอย่างเงี้ยรสมันจัด ทีนี้ ลินก็กินเขาบอกว่าเอาซอสไหมลินถามว่าซอสอะไร เขาเลยบอกว่าซอสวาเลนติน่าลินบอกไม่รู้จัก เขาก็เลยเอาใส่ โอ้โห ลินกินไม่ได้นะคะ ทีนี้พออยู่มาสักพักแค่นั้นแหละทุกคนนี่นะคะ อย่างนี้เลย อร่อย อาจจะอาจจะชินแล้วด้วยมั้งแบบว่า เหมือนกิน กินเหมือนเขาได้อ่ะ อือหือ นะคะใส่เพิ่ม แต่ละประเทศก็กินอะไรไม่เหมือนกัน เปรี้ยวปี๊ด เคยถามเพื่อนว่า เม็กซิกันนะคะ อย่างขนมอย่างอะไรเงี้ยเขาจะกินรสจัดมากทุกคน แต่พวกกับข้าวอ่ะเขากินรสจืดมากรสแบบ แทบจะไม่มีรสชาติเลยนะคะ อย่างคือถ้าถ้าจืดก็จืดเลย ถ้าเค็มก็เค็มไปเลย แต่ขนมอ่ะเขาใส่ซอสเพิ่มให้รสเผ็ด ใส่มะนาวเพิ่มให้รสเปรี้ยวอะไรอย่างงี้นะ แต่กับข้าวอ่ะ จืด เดี๋ยวแค่ถามเพื่อนแล้วทำไมต้องเพิ่มรสชาติให้มันเผ็ดให้มันอะไรด้วย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อือหือ อันนี้ถึงยังบีบแบบ ใส่แค่นิดเดียวนะคะ เม็กซิกันใส่เยอะกว่านี้นะทุกคนแบบ ใส่เยอะมากอะซอสอะ เผ็ด อืมกินซอสเยอะมาก เปรี้ยวด้วย อืม อืม โอ้ย เหมือนกิน จำได้ว่าของไทยแต่ก่อน เคยกินขนมที่มีซอส เหมือนซอสมะเขือเทศหรือซอสพริกนี่แหละที่อยู่ในนั้นนะทุกคน แต่อันเนี้ยนะ มันเป็นซอสที่แบบ เปรี้ยวแล้วก็เผ็ดมากอะโอ้ อืม อ่า อือหือ เปรี้ยว เผ็ดไม่เผ็ดน้ำมูกเลย จัดจริงๆนะเม็กซิโกอะ กินขนมกินอะไรอย่างงี้นะคะรสจัดมากแต่กินข้าวอะ ถ้าบอกถ้าทำกับข้าวเงี้ยเขาจะแบบเอาไม่เผ็ดนะ แต่ว่าถ้าเป็นขนมเนี่ยสู้ตายอะ มันกัน อันนี้ไส้เยอะ หมดแล้วค่ะ อือหือ อืมเปรี้ยวมาก หมด นี่ค่ะลินเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ก็คือ วิธีการวิธีการกินขนมแบบเม็กซิกันทุกคนโห ให้พูดไม่ถูกเลย เปรี้ยวมาก อืมเนี่ยค่ะที่เอามาฝากทุกคนวันนี้นะทุกคนก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องลินไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกี่ยวกับเม็กซิโกมาฝากทุกคนอีกเหมือนเดิมนะคะ ยังไงวันนี้ก็ มีแค่นี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ